ดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นด่านมรณะที่ทีมนะคะ สร้างเองเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า <coughs> อ่าไม่ไม่ใส่ดีกว่า ไม่ค่อยชิน <coughs> อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับสู่เกมที่เราเตรียมไว้ให้แล้ว อันนี้พิมจะมาเล่นนะคะ พาร์ทน่าจะแจกนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้แจกหรือเปล่า เกมที่หนึ่งสะพานกระจกอย่างกับสวิตเกมนะ แต่ไม่ใช่นะคะ คือคนละสวิตเกม อ่าโอเค เกมที่สองพื้นมรณะทำไมถึงพื้นมรณะ เพราะว่าพื้นเล็กมากเลยนะคะ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปเลยนะคะ อ่า เกมที่สามบันไดมรณะให้เลือกหนึ่งบันไดแล้วเดินขึ้นไปบันไดจะเล็กมากแค่ประมาณ <coughs> เดินขึ้นไปเลยจ้า อันนี้ อันนี้ เราจำได้เราเคยสร้าง โอ้โห คุณก็ คน <coughs> เดี๋ยวนะ <coughs> โอ้โห คุณขึ้นมาเกมที่สี่แล้ว เกมนี้ไม่ใช่ว่าเลือกง่ายดี เราตั้งเอง เราตั้งเองนะคะ เกมที่ห้าชื่อว่าง่าย เดินไปตามบันไดจะง่ายจริงบอกใช่ง่ายสิคะ เนี่ย โอ้ <coughs> แบบจะมีการตกลงมาหน่อยบางครั้ง อ่ะ โอเค ไป สามเหลี่ยมมรณะ <coughs> ด่านมรณะ โอ้ย เกมที่สิบลูกบอลอันตราย จะกลมอ่ะ แล้วมันจะโดดยากมาก โอเค เกมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด <coughs> เกมนี้มีชื่อว่าบล็อกมรณะ <coughs> โดดยากมากนะ โอเค โดดขึ้นไปเลยนะคะ ตอนนั้นก็ว่า เออทำไมโดดยากจังแต่ตอนมานี่ แต่ตอนต่อๆมานี่ โอ้ย ง่าย <coughs> เกมสุดท้ายตรงตามลูกศรไป ไป ศร จะนำพาเราไปเจออะไรกัน ปุ๊บ กระโดดขึ้นไปเลย ลูกศรชี้ขึ้นด้านบนนะคะ <coughs> อันนี้ อันนี้สนุกไหมเอ่ย สนุกค่ะ ไป แถมมาอีกห้าด่านนะจ๊ะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อันนี้จะยากนะคะ ให้ขี่จักรยานแล้วเลือกหนึ่งทางนะ เอาไปสีอะไรก็ได้ <coughs> ไปค่ะ ถ้าวิธีการอันนี้นะคะ มันจะถามว่าวิธีการดู อันนี้มันจะหน้าทิ่มลงไป แต่อันนี้มันไม่น่าทิ่ม อ่า ด่านนี้โกงได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ <coughs> โกงค่ะ โกง วิธีโกงนะคะ ใช้โกงได้เลยนะจ๊ะ อึ๊บ ยินดีด้วย อันนี้มันแข็งอ่อน ทีนี้คุณผู้ชนะผู้ชนะ โอ๊ยหลุดลิงก์เข้าหมดแล้ว นี่ที่สามที่สองที่หนึ่ง <coughs> อันนี้กระดานแถมใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะคะ อ่า อันนี้ก็เล่นหน่อยนะคะ อุ้ย ตัวขี้เกียจ เดี๋ยวเรามาข้ามมาด่านตรงนี้ <coughs> อันนี้มันก็โดดง่ายนะ อันนี้ก็คือเป็น โอเค โอเคค่ะ ก็จบเกมกันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ <coughs> เอาใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย